อธิบายมา ถ้าไม่มีเหตุผลพอ รู้ใช่ไหมว่าอะไรจะตามมา
อือหือ รูปร่างแบบนี้พอๆกับสาวของฉันที่โลกอมตะเลยนะเนี่ย ทำไมชาติที่แล้วฉันไม่คิดแบบนี้ล่ะ
อธิบายมาไม่ได้ใช่ไหม เอาผู้ปกครองเธอมาซะ
ผู้ปกครอง พ่อแม่ ฉันทำงานหนักเพื่อฉันทั้งชีวิต แต่ฉันทำให้พวกท่านผิดหวังในชาติที่แล้ว ตอนนี้ฉันได้โอกาสเริ่มใหม่แล้ว จะทำให้พวกท่านผิดหวังอีกไม่ได้ ต้องเกลี้ยกล่อมให้อาจารย์เซี่ยเปลี่ยนใจ อาจารย์เซี่ยน่ะป่วยมาก แถมยังเป็นโรคเรื้อรังด้วย
เจียงเฟิง พาพ่อแม่ของเธอมาเดี๋ยวนี้นะ
อาจารย์เซี่ย ชิ เสียดายที่ฉันใช้ปราณอมตะไปหมดแล้ว ตอนนี้ฉันใช้เวทระดับสูงไม่ได้ ฉันใช้ได้แค่วิชาเครื่องรางเท่านั้น อำนาจอันชั่วร้ายเอ๋ย จงถูกปัดเป่าด้วยพลังแห่งสวรรค์และปฐพี หนึ่งลมหายใจจงสูญสลายไปเรียกแสงนำพาออกมา ให้ผู้ยิ่งใหญ่รักษานาง เคลื่อนย้าย แค่ย้ายพลังจากต้นไม้เล็กๆนี่ฉันก็เหนื่อยแล้ว ดูเหมือนว่าเราต้องรีบเริ่มฝึกฝนพลังพื้นฐานใหม่ทั้งหมดแล้ว
เจียงเฟิง นี่ฉันเป็นอะไรไป
อาจารย์เซี่ย ถ้าผมไม่ผิดพลาดคุณเพิ่งหัวใจวายเมื่อกี้
หัวใจวาย ไม่มีทาง
อาจารย์เซี่ยเคยรู้สึกว่าง่วงบ่อยๆไหม ทั้งๆที่หายใจปกติแน่นหน้าอกใจสั่น แล้วก็เวียนหัวเป็นบางครั้ง
นายรู้ได้ยังไง นี่คือหัวใจวายจริงๆเหรอ
อาจารย์เซี่ย ผมมีทางรักษาคุณ แต่คุณต้องสัญญาว่าจะไม่เรียกพ่อแม่ผมมาอีก
ถ้านายรักษาฉันได้ ฉันสัญญาจะไม่เรียกพ่อแม่นายมาอีก
งั้นก็ตกลง ขอเวลาผม3 วัน แล้วผมจะรักษาคุณเอง
เจียงเฟิงเคยเป็นพวกอ่อนแอที่ถูกรังแกแต่ตอนนี้เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย กล้ามาก เจียงเฟิง เจียงเฟิง เป็นไงบ้าง
เฉิงจิงจี้ เพื่อนคนเดียวของเจียงเฟิงในคลาส โชคดีที่ฉันเอาตัวรอดมาได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ฮ่าฮ่า
อาจารย์เซี่ยปล่อยนายไป ทำได้ยังไงอะ
ว่าแต่หน้านายเป็นอะไร
โอ้ยฉันแค่ล้มไม่ระวังน่ะ ช่างมันเถอะ
ไอ้ฉูป้าชี่กับพวกใช่ไหม เพราะเราเป็นเพื่อนกันสินะ
ก็แค่ลดความโกรธของพวกนั้นน่ะ นายไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้หรอก เรื่องแบบนี้ฉันชินแล้วแหละ ฉูป้าจี้เป็นลูกชายของตระกูลที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเม่ยหลง แม่ของเขาเป็นนายหน้าอสังหารายใหญ่ที่สุดในเมือง พ่อของเขายิ่งเป็นถึงผู้ว่าของเมืองเม่ยหลง ครั้งหนึ่งเคยมีคนเหยียบเท้าฉูป้าจี้เข้า เขาถึงกับหักขาคนคนนั้น
ฮึ มันก็แค่พวกบัดซบที่ใช้อิทธิพลพ่อมารังแกคนอื่น
โย่ดูสินี่ใคร
นี่มันเจียงเฟิงกับหมาน้อยของเขานี่ ไอ้ขยะทั้งสองตัวมารวมกัน
เราตายแน่ เราตายชัวร์
โย่ ฉูป้าจี้ แกกล้าเรียกพวกนักเลงมารุมฉันเหรอ พนันเหรอ น่ะ อย่างแกมีอะไรมาพนันกับฉัน แค่พนันว่าฉันใช้แค่นิ้วก็ล้มพวกแกข้างหลังได้หมดเท่านั้นเอง ฉันฟังผิดไปใช่ไหม ไอ้นี่มันคิดว่าจะทำได้จริง
นี่มันอ่านนิยายมากไปเปล่าวะ
ๆ มันกำลังคิดว่ามันกำลังฝันอยู่หรือไง น้องชายทำไมไม่มากับพี่ดีๆล่ะ ก็ลองดู ฉันจะอัดแกจนแกเรียกฉันว่าพ่อเลย บึ้ม หลูชากวง มัวทำอะไรอยู่ ยืนขึ้น พลังนี้มันแค่จะขยับตัวยังไม่ได้เลย คนคนนี้ต้องเป็นผู้ฝึกยุทธ แกทำให้เขาขายหน้าแล้วนะ เขาอยากให้แกยืนขึ้นเนี่ย พ่อจ๋า ก้มหัวให้พ่อจ๋าไม่น่าอายหรอกจ้า เฮ้ย ฉันไม่อยากได้ลูกชายแบบแกออกไปนะ ใครมันหูหนวกตาบอดกล้ามาหาเรื่องพ่อฉันกัน ลู่ชากวง ถ้าแกกล้าแตะต้องฉันลองคิดถึงผลที่จะตามมาดีๆนะ คิดว่าฉันจะกลัวแกเหรอ พ่อฉันสิสุดยอด ใช่ไหมครับคุณพ่อ
เจียงเฟิง จะรับเขาเป็นผู้ติดตามจริง ๆ เหรอ มันไปล่วงเกินฉู่ป้าจี้เขาแบบนี้ตระกูลฉู่ไม่ปล่อยไว้แน่
สถานการณ์แบบนี้ตระกูลฉู่ก็คงไม่ปล่อยฉันไปเหมือนกัน เฉิงจี้ นายกลับบ้านไปก่อน เดี๋ยวฉันจัดการที่นี่เอง
งั้นนายระวังไว้ด้วย อย่ากลับช้าล่ะ เดี๋ยวลุงนายก็บ่นอีก
เจียงเฟิง ฝากไว้ก่อนเถอะ ส่วนแก ลู่ชากวง แกตายแน่ พ่อครับ ไม่สิ อาจารย์ รับผมเป็นศิษย์ด้วยเถอะ ผมก็อยากเป็นผู้ฝึกยุทธเหมือนกัน ผมจะทำได้ไหมครับ
เอ๋ พรสวรรค์ของนายด้อยเกินไป สอนไม่ไหวหรอก ฉันไม่รับ ไปละ
บ้านป้าของเจียงเฟิง
ผู้ฝึกยุทธ หรือว่าจะมีผู้ฝึกยุทธคนอื่น ๆ อีกบนโลกสินะ เจียงเฟิง แกยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ